อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับสวัสดีนักเรียนป.6 ทุกคนนะครับ วันนี้ นักเรียนเตรียม หนังสือขึ้นมาเลยนะครับเดี๋ยวครูจะบอกอุปกรณ์ อะไรบ้างที่เราจะต้องเรียนกันในคาบต่อไปนะครับ นะ เพราะว่า คาบที่แล้วที่ครูให้ทำแบบทดสอบ5ข้อนะครับมีส่งมาแค่ไม่กี่คนดีนะครับ วันนี้ครูจะให้นักเรียน คนที่ค้างอยู่ก็ให้รีบทำนะครับ หรือใบงานทั้ง3ใบงานและก็แบบทดสอบอีก1เป็น4นะครับใครที่ยังไม่ส่งก็ให้รีบทยอยนะครับทยอยส่งได้เลย นักเรียนเปิดหนังสือก่อนนะครับเปิดหนังสือ บทที่5นะครับของเทอม2บทที่2ของเทอม2นะครับ เพราะ เทอมที่1เราเรียนเรื่องดินน้ำมันจบไปแล้วเราก็ทำแบบทดสอบกันแล้ว แต่บางคนก็ยังไม่ส่งนะครับ บทที่2ของเทอม2ก็คือภาพนี้มีความหมายนะครับ ว่าเราต้องมีเรียนอะไรบ้างนะครับภาพนี้มีความหมายนักเรียนเปิดหนังสือไปที่5หน้า59นะครับภาพนี้มีความหมาย หัวข้อใหญ่ๆที่เราต้องเรียนก็คือนะครับ บทที่1บท หัวข้อใหญ่ นะครับข้อที่1ก็คือฝึกซ้อมการวาดสิ่งต่างๆให้นักเรียนฝึกซ้อมวาดสิ่งต่างๆก่อนนะครับภาพแรก แล้วก็ หัวข้อใหญ่หัวข้อที่2ก็คือแผนภาพ นะให้นักเรียนทำแผนภาพนะครับครูมีตัวอย่างนะครับให้นักเรียนดูข้ามหน้าให้นักเรียนเตรียมอุปกรณ์ไว้ก่อนนะครับหัวข้อที่3คือภาพประกอบแล้วก็หัวข้อที่4ก็คือแผนผังนักเรียนได้ทำแน่นะครับ หัวข้อใหญ่มีทั้งหมดนะครับ4หัวข้อด้วยกันหัวข้อที่1ก็คือ ฝึกซ้อมการวาดสิ่งต่างๆ2แผนผังนะครับ3ภาพประกอบแล้วก็4แผนผังนะครับ มันมีทั้งหมด4หัวข้อใหญ่ด้วยกัน อุปกรณ์ที่นักเรียนจะต้องเตรียมนะครับในคาบหน้าคือ1นะครับดินสอสมุดวาดรูปหรือ กระดาษ A4 100 ปอนด์นะครับป.5 ป.6 นะครับส่วนมากคุณจะให้ใช้ในกระดาษ100 ปอนด์นะครับส่วนมากนักเรียนเตรียมกระดาษ100 ปอนด์ไว้พร้อมนะครับ สมุดวาดรูปก็ได้แต่ นะครับถ้าได้กระดาษ100 ปอนด์ A4 ก็ดีนะครับเพราะว่ามันจะได้ส่งได้ง่ายหน่อยนะครับกระดาษมันแข็งดีนะครับ กระดาษ100 ปอนด์ A4 สมุดวาดรูปตามีก็ นะครับเตรียมดินสอไว้พร้อม การฝึกวาดสิ่งต่างๆเดี๋ยวครูจะให้ลองฝึกวาดก่อนนะครับ อุปกรณ์ที่นักเรียนต้องเตรียมก็คือกระดาษ A4 100 ปอนด์ ดินสอยางลบเตรียมไว้ให้พร้อมนะครับคาบหน้าเราจะมาทำนะครับเกี่ยวกับการฝึกซ้อมการวาดสิ่งต่างๆนะครับ หัวข้อแรกที่ครูจะให้นักเรียนฝึกวาดก็คือวาดรูปหน้าตานะครับ เครื่อง นะครับ ครูจะให้วาดหน้าตาของ ใครก็ได้นะครับนักเรียนเปิดในหนังสือดูนะครับหนังสือหน้า 62 นะครับ ภาพสัตว์ภาพหน้าเด็กหน้าคนหน้าเพื่อนเรานะครับสิ่งต่างๆให้ลองฝึกวาดดู นะภาพแรกที่เราจะต้อง วาด ของการเรียน บทที่ 2 ของเทอม 2 นะครับป.6 แต่วันนี้นะครับ ครูจะให้นักเรียน คนที่ค้างงานใบงานที่ 1 2 3 และแบบทดสอบนะครับให้ทำ นะครับเคลียร์ ใบงานทั้ง 4 ให้ครบภายในอาทิตย์นี้นะครับ เราจะได้ ไม่ต้องค้างเยอะ นะครับเพราะว่ามันมีหลายวิชาทุกวิชามีใบงานหมดเลยนะครับแล้วพอเราสะสมไว้เยอะๆเราก็ไม่อยากจะทำนะครับ นักเรียนเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะครับข้ามหน้ามีอะไรบ้างครับที่ครูบอกไป 1 กระดาษ A4 100 ปอนด์นะครับดินสอยางลบเตรียมไว้ให้พร้อมแล้วก็สีเทอมนี้นะบทที่ 2 นะครับใช้สี อะไรดีครับ สีไม้หรือสีน้ำ ให้นักเรียนเลือกนะครับใช้สีไม้หรือสีน้ำนะครับ มีทั้งหมดนะครับครูให้ใช้2สีสีไม้กับสีน้ำให้นักเรียนเลือกมาแล้วก็ระบายมาส่งครูนะครับ เวลาที่เหลือนะครับครูจะให้นักเรียนคนที่ค้างใบงานทั้ง4ใบงานนะครับเตรียมงาน และคนที่ส่งของครูเสร็จแล้วก็ให้นักเรียนเตรียมหรือว่าฝึกวาดไปนะครับแล้วก็ข้ามหน้าเราจะได้ลงมือทำกัน วันนี้ก็ ไว้แค่นี้ก่อนนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์